EP สี่สิบเจ็ด ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตามเพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ การเข้าถึงความจริงเพื่อความเป็นอมตะ ในวงเล็บ เก้า หัวข้อ อุปทานขันธ์ หนึ่ง เกิดขึ้นได้เองโดยธรรมชาติ สอง เกิดขึ้นโดยการสร้างแบบจำลองของจิต จิตของมนุษย์ที่มีที่ตั้งหรือยึดครองอยู่ที่สมอง ที่สมองจะทำงานสั่งการผ่านระบบประสาทที่มีอยู่ทั่วทั้งร่างกาย ระบบใดที่สมองสั่งงานได้โดยตรงเรียกว่าภายใต้จิตสำนึก ระบบใดที่สมองสั่งงานโดยตรงไม่ได้ แต่เป็นไปตามระบบของประสาทโดยสัญชาตญาณเรียกว่าเหนือจิตสำนึก ความมีตัวตนหรือการเกิดขึ้นมาได้ของอุปทานขันธ์หรือความยึดมั่นในขันธ์ที่รวมทั้งหมดคือขันธ์ห้า มีความเป็นไปได้ตั้งแต่เกิดมาแล้วรู้สึกรับรู้ ส่วนจะเริ่มชัดเจนในช่วงอายุหรือเวลาไหน หลังการเกิดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยชัดเจนนัก การเกิดอุปทานขันธ์หรือการรู้สึกมีตัวตนเกิดได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง เกิดขึ้นได้เองโดยธรรมชาติด้วยระบบประสาทวิทยาเกี่ยวกับระบบการทรงตัว การรับรู้อากัปกิริยา รู้การเคลื่อนไหวที่เกิดจากระบบรับรู้ของประสาทหู กับการเกิดแบบธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่เกิดจากที่สมอง รับรู้จากระบบรับความรู้สึกจากทั่วร่างกายที่ส่งผ่านเข้ามาทั้งหมด แล้วสมองส่งเข้าจิตสร้างภาพแผนที่ร่างกายน้อยขึ้นมา แบบที่สองเกิดขึ้นโดยการสร้างแบบจำลองขึ้นมาเองของจิต นั่นคือการที่จิตโดยสมองรับสัญญาณแรงดันไฟฟ้าทางเคมีจากแหล่งสัญญาณ แล้วจิตแปลสัญญาณนั้นเป็นภาพ หรือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ทางจิต ด้วยอวัยวะต่างๆตามที่ทราบกันเป็นอย่างดีแล้ว ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มีจริงที่จะเข้าไปอยู่ในจิตโดยสมองเลยแม้แต่น้อย เป็นเพียงกระแสของแรงดันทางพลังงานไฟฟ้าเท่านั้น แต่สิ่งเหล่านั้นตัวจิตเองต่างหากที่สร้างแบบจำลองขึ้นมา ที่ถ้าอวัยวะชำรุดมีสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสมอง หรือจิตมีสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจิตขาดความสนใจ หรือขาดการจินตนาการที่ชัดเจน สิ่งเหล่านั้นก็จะขาดความชัดเจนลงไปด้วย ตามสภาวะที่กล่าวมา จึงสรุปที่มาของอุปทานขันธ์ เกิดขึ้นมาได้จากอุปทานขันธ์โดยธรรมชาติ กับอุปทานขันธ์จากแบบจำลองของจิต สิ่งนี้มีความสำคัญมาก เป็นหัวใจของการทำความเข้าใจเรื่องการเข้าถึงความจริงเพื่อความเป็นอมตะ ในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของมนุษย์จะเกิดอุปทานขันธ์ทั้งสองแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง แบบที่เป็นธรรมชาตินั้น ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าพิจารณาแล้วจะเข้าใจได้ดี การที่เรารู้สึกตัวรู้สึกตนอยู่ตลอดเวลาด้วยข้อมูลที่อธิบายมาแล้วดังกล่าว เราจะเห็นอุปทานขันธ์ตามธรรมชาติเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวว่านี่ก็คืออุปทานขันธ์แบบหนึ่งเหมือนกัน ถ้าสืบลงไปให้ลึกลงไปอีกก็จะทราบว่าอะตอมจิตที่เป็นอะตอมเดี่ยว แต่มายึดครองอะตอมธาตุอื่นๆอยู่มากถึง หนึ่งร้อยล้านล้านอะตอม แล้วส่งความรู้สึกรับรู้มาที่จิตโดยผ่านสมอง คำอธิบายนี้เป็นสิ่งยืนยันความเป็นจริงได้เป็นอย่างดี เกิดมามนุษย์ที่จำความได้ก็มีอุปทานขันธ์โดยธรรมชาติแล้ว ยังจะมารวมกับอุปทานขันธ์จากแบบจำลองของจิต อุปทานขันธ์โดยกรรมพันธุ์ อุปทานขันธ์โดยสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่ตนดำรงชีวิตอยู่และอื่นๆ จึงเกิดเป็นอุปนิสัย หรือกมลสันดาน หรือสัญชาตญาณ หรือบุคลิกภาพ หรือใดๆ ที่แสดงความเป็นตัวเป็นตนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละบุคคล อุปทานขันธ์ทั้งสองแบบจะสร้างสภาวะการยึดครองเกิดขึ้นของจิต การยึดครองนี้อธิบายโดยตั้งเป็นทฤษฎีหรือการตั้งเป็นสมมุติฐานว่าเมื่อใดที่อะตอมจิตแสดงการยึดมั่นถือมั่นว่าจิตทรงไว้ซึ่งอุปทานทั้งสองแบบจะมีทวิภาคโปรตอนของกระแสแรงดันไฟฟ้าทางเคมีที่หนีการเหนี่ยวนำเดิมหรือถูกดูดหรือถูกจับหรือถูกทำให้สูญเสียอิสรภาพหรือใดๆหลุดจากสถานะเดิมถูกควบรวมเข้ามายึดเหนี่ยวกันกับนิวเคลียสของอะตอมจิตนี่จึงเป็นสาเหตุหรือคำอธิบายว่าทุกครั้งที่เกิดสภาวะทุกข์หรือการยึดถือ ความมีตัวมีตนจึงเป็นการสะสมของกิเลสที่เมื่อเคยชินไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นสันดาน ความยึดถือตัวตนนี้สร้างบุคลิกภาพหรือเอกลักษณ์ หรือถ้าความเป็นตัวเป็นตนนี้ได้สร้างสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตนเองหรือต่อผู้อื่น ที่เรียกว่าสร้างกรรมหรือคือการกระทำ แรงกระเพื่อมเนื่องมาจากมวลของทวิภาคก็จะมีมากขึ้นมาตามกำลังที่สร้างขึ้น จำนวนของโปรตอนที่มีมวลก็จะเข้ามาสะสมรวมกันอยู่ที่อะตอมจิตหรือที่นิวเคลียส อะตอมจิตก็จะยิ่งมีมวลมากยิ่งขึ้นหรือน้ำหนักมากยิ่งขึ้นตามการสะสม นี่คือคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ จากการที่ได้อธิบายมานี้ จะเห็นเป็นนัยยะที่สำคัญได้ว่า เพียงแค่ในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ก็เกิดอุปทานขันธ์ได้ตลอดเวลา แล้วตลอดชีวิตล่ะ นี่ยังไม่นับรวมอุปทานขันธ์จากภพชาติที่ไม่สามารถล่วงรู้ได้อีก จนเกินการมีจินตนาการอย่างมากมายมหาศาลขนาดไหน จากที่อธิบายแบบชักจูงจิตใจ หรือแบบโน้มน้าวจิตใจ หรือแบบต้องการให้เข้าใจและยอมรับ หรืออื่นใดนี้ เพื่อต้องการจะให้หันมาสนใจความสำคัญเหล่านี้ รู้และเข้าใจ ยอมรับในกลไก หรือความลับของธรรมชาติกันหรือไม่ ว่าเขาก็เป็นของเขาเช่นนี้ หรือเป็นอย่างนี้ ใครที่ไม่เชื่อ หรือใครที่มีคำอธิบายที่มีเหตุผล มีข้อมูลทางวิชาการที่น่าเชื่อถือได้มากกว่านี้ก็ตามแต่ที่ท่านจะเชื่อ ขอย้ำๆซ้ำๆอีกครั้ง ข้าพเจ้าอาศัยข้อมูลทางวิชาการทางด้านพุทธศาสตร์ ในเรื่องการบรรลุธรรมของท่านพาหิยะ มาใช้อ้างอิงในการอธิบาย ซึ่งคงจะหวังผลโดยเร็วฉับพลันสูงสุด แบบท่านพาหิยะคงไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังมีตัวอย่างที่เป็นต้นแบบที่น่าเชื่อถือได้อย่างสิ้นความสงสัย กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ทฤษฎีที่นำเสนอนี้ ถ้าปฏิบัติตามอย่างจริงจังมั่นคง แล้วจะสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุด หรือระดับรองๆลงมาได้มากน้อยหรือไม่ ความสุขความทุกข์ที่สามารถอธิบายได้ด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ความสุขเปรียบเทียบเพื่อให้มองเห็นภาพได้อย่างง่ายๆ เหมือนเรามีตุ่มใส่น้ำที่รอเวลาที่ฝนตกลงมาแล้วมีน้ำไหลเข้าสู่ตุ่ม นั่นคือเราจะมีความกระหาย ความต้องการ ความมุ่งหวัง หรือใดๆที่จะมีความสุข เหมือนการรอน้ำฝน แต่เมื่อได้น้ำมาแล้ว ด้วยความกระหาย ถ้าเราเสพความสุขหรือน้ำนั้นอย่างเมามัน ไม่ลืมหูลืมตาอย่างขาดสติ เราจะพบว่าความสุขนั้นหมดไปด้วยเวลาที่รวดเร็ว หรืออาจจะเปรียบได้อีกว่าเราต้องการจะรักษาช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นให้อยู่อย่างยาวนาน แต่ตุ่มที่ใส่น้ำกลับมีรูรั่วหลายรู เรากลับต้องมาคอยเฝ้าระวังและอุดรูรั่วนั้น เหมือนการต้องคอยประคับประคองให้ความสุขอยู่ด้วยนานๆ เวลาที่เกิดความสุข อธิบายด้วยทฤษฎีอะตอมได้ว่า อะตอมจิตโดยโปรตอนทำงานผ่านระบบสมอง จะส่งสัญญาณแรงดันไฟฟ้าทางเคมีผ่านอิเล็กตรอนไปยังสมอง สั่งการให้หลั่งสารแห่งความสุข นี่คือการจินตนาการ หรือเกิดความคิด หรือเกิดการปรุงแต่งของสังขารขึ้นมา อาจจะด้วยสัญญาหรือความทรงจำเก่าที่จดจำความรู้สึกที่มีความสุขเก่าๆ ทำให้จิตคิดปรุงแต่งให้เกิดความสุข ตรงนี้จะเห็นข้อความที่สำคัญได้ว่า อะตอมจิตสร้างแรงดึงดูดหรือสร้างสนามพลังงานที่จะดึงดูดทวิภาคบางอย่างที่สร้างความสุขเข้ามาอยู่ในอนัต ทวิภาคนั้นก็คือทวิภาคโปรตอนเหมือนกัน จึงจะเข้ากันได้ ซึ่งก็ได้มาจากสารที่สมองหลั่งออกมาโดยคำสั่งของจิตผ่านสมอง ช่วงเวลาที่ทวิภาคโปรตอนจากสารแห่งความสุขไหลเข้ามาสู่นิวเคลียส จะมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่สารนั้นเกิดขึ้นจนหมดไป สารแห่งความสุขเกิดขึ้นได้จากกรณีอื่น จากการเห็นรูป ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ได้สัมผัส หรือเกิดความสุขที่ใจขึ้นมา ความสุขเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ด้วยระบบประสาท เขตรับรู้ ส่งกระแสกระตุ้นมายังสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้อง สมองส่งทวิภาคเข้าไปยังอะตอมจิต ทวิภาคโปรตอนจะสังเคราะห์ แล้วสั่งการตอบสนองให้หลั่งสารแห่งความสุขมากน้อยตามการสั่งการ จากคำอธิบายข้างต้น คงพอทำให้เข้าใจได้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมาได้เพราะจิตเป็นผู้รับรู้และสั่งการ ในกรณีของความสุขเป็นการต้องการให้ได้มาซึ่งทวิภาคที่จะรับรู้แล้วสั่งการทวิภาคให้ถ่ายทอดคำสั่งให้สมองผลิตสารแห่งความสุข จึงสรุปได้ว่าความสุขเป็นความต้องการให้มีเกิดขึ้นและต้องการให้อยู่นานๆ ในทางพุทธศาสตร์ถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะกลายเป็นทวิภาคโปรตอนที่อะตอมจิตดึงดูดเข้ามาจะสะสมให้มีจำนวนมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น สารแห่งความสุขเช่นโดพามีน ทำให้มีความสุขและความพึงพอใจ เอนดอร์ฟิน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและหายเจ็บปวด สร้างความสุข ออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนสายสัมพันธ์ สร้างความรักและความผูกพัน เซโรโทนิน ทำให้รู้สึกอารมณ์ดีและไม่เครียด ลดอาการซึมเศร้า ความทุกข์ เปรียบเหมือนเรามีพื้นที่ที่กำลังจะถูกน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก เราจึงต้องหาทางป้องกันด้วยการสร้างทำนบล้อมรอบพื้นที่ ยิ่งมีมวลน้ำที่มีความเร็วความแรง มีปริมาณมากเท่าไร เราก็ต้องยิ่งสร้างทำนบให้สูงขึ้น ให้แข็งแรงมากขึ้นตาม ช่วงเวลาแห่งวิกฤตนี้ แน่นอนจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งก็คือความทุกข์ในความหมายตามคำอธิบาย เราไม่ต้องการให้พลังมวลน้ำเล็ดลอดเข้ามาได้ และต้องการให้มวลน้ำลดลง หรือหายไปโดยเร็ว ระยะเวลาตามความรู้สึกจะต่างกันมากกับความสุข ที่การเกิดความทุกข์ดูเหมือนจะเป็นเวลาที่นานกว่าตามความยากลำบาก นั่นเพราะความปั่นป่วนแบบคลื่นของทวิภาคที่วิ่งเข้ามาชนกันในอะตอมจิต การเกิดความทุกข์นี้จะตรงกันข้ามกับความสุข คือความสุขเราต้องการและอยากให้อยู่นานๆ แต่ความทุกข์เราไม่ต้องการ หรืออยากให้หายไปเร็วๆ หรือต้องการขับไล่ออกไป อธิบายได้ว่าเวทนาที่เกิดทางผัสสะต่างๆ เมื่อทวิภาคที่เกิดจากผัสสะวิ่งเข้ามาชนกับทวิภาคในนิวเคลียส เมื่อจิตรับรู้แล้วว่ามีความเป็นปฏิปักษ์จึงสร้างแรงต้านออกไป เหมือนการสร้างทำนบป้องกันน้ำ หรือเหมือนการมีสติข่มใจ แต่ถ้ากำลังต้านดังกล่าวมีแรงน้อยกว่า ก็จะมีทวิภาคโปรตอนนอกอะตอมจิตหนีการต้านหลุดรอดเข้ามากระทำต่อนิวเคลียสได้ และสะสมปะปนกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิวเคลียสไปโดยปริยาย ผลที่มาจากทวิภาคที่สะสมกลายมาเป็นสัญญา แล้วใช้มาเป็นสังขารความคิดปรุงแต่ง นั่นคือจึงเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรืออากัปกิริยา จนกลายมาเป็นภาวะนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นอาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว หรืออื่นใด เวทนาที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากการที่จิตสั่งการผ่านสมองให้สร้างและหลั่งสารแห่งความทุกข์ หรือสารเคมีสร้างความเครียด เป็นสารที่หลั่งออกมาจากฮอร์โมนต่อมหมวกไต เช่นสารคอร์ติซอล คือฮอร์โมนความเครียดหลักของร่างกาย จะกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ดี เอช อี เอ เป็นฮอร์โมนตั้งต้นของทั้งฮอร์โมนเพศชาย และฮอร์โมนเพศหญิง จากคำอธิบายถึงที่มาของอุปทานขันธ์ที่แบ่งได้สองแบบ คืออุปทานขันธ์โดยธรรมชาติ กับอุปทานขันธ์โดยแบบจำลองของจิต ซึ่งทำให้เกิดอุปทานกิเลสที่กลายมาเป็นอุปนิสัย กมลสันดาน บุคลิกภาพ อากัปกิริยา หรือใดๆ อุปทานขันธ์นี้ก่อให้เกิดความสุขความทุกข์ หรืออาจจะเป็นกลางๆ หรือไม่รู้สึกว่าสุขหรือทุกข์ แต่เป็นความรู้สึกด้วยอาจจะเรียกได้ว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าเป็นอย่างไร เหมือนสารเคมีไม่ถูกสร้างให้ก่อเกิดปฏิกิริยาใดๆต่อสมองที่จะถูกส่งเข้าสู่จิต ซึ่งจะเป็นคนละความรู้สึกเป็นกลางด้วยการหมดกิเลส เมื่อทราบและเข้าใจมาจนถึงจุดนี้ ต่อไปก็มาศึกษากันว่าปริมาณความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นให้จิตรับรู้สามารถระบุข้อบ่งชี้ที่ทำให้มองเห็นภาพที่ใกล้เคียงความเป็นจริงได้มากที่สุดอย่างไร ทวิภาคที่ตามนุษย์มองไม่เห็นมีสันฐานหรือรูปร่างเป็นทรงกลมที่มีมวลมากน้อยตามสมบัติ แม้มวลจะมีน้ำหนักน้อยมากๆตามความเข้าใจได้ของคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่ด้วยสมบัติหรือคุณลักษณะของทวิภาคที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วมาก เปรียบเทียบกับการระเบิดของนิวเคลียร์ จะทำให้ผลของการชนกันระหว่างอนุภาคที่ถ้ายิ่งมีทั้งจำนวน ทั้งมวล ทั้งความเร็วมากๆ ก็จะยิ่งมีผลเกิดขึ้นมากๆตามมาด้วย เป็นดั่งเงาตามตัว เปรียบเทียบด้วยการจินตนาการ หน่วยของทวิภาค เป็นลูกบิลเลียด หรือลูกสนุกเกอร์ ซึ่งสามารถใช้แทนการอธิบายได้ทุกทวิภาค คือทวิภาคนิวตรอน ทวิภาคโปรตอน ทวิภาคอิเล็กตรอน ถ้าทวิภาคมีจำนวนน้อย อย่างเช่น มีทวิภาคที่ถูกชนแค่หนึ่งลูก ทวิภาคที่จะวิ่งชนด้วยมวลที่คงที่หรือมวลที่ต่างกัน ด้วยความเร็วที่คงที่ หรือความเร็วที่ต่างกัน ด้วยความแม่นยำ หรือไม่แม่นยำ ผลที่เกิดขึ้นเหล่านี้ย่อมต่างกันแน่นอน ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการแห่งเหตุผล หรืออาจจะใช้หลักธรรมปฏิจจสมุปบาทมาอธิบายก็ได้ ทวิภาคที่เป็นตัววิ่งเคลื่อนไปชน ทวิภาคที่จะถูกชนเปรียบเหมือนเหตุที่เกิดมีขึ้นมาได้จากมีสิ่งเร้าเกิดขึ้นมาแล้วกระแสประสาทส่งเข้ามาที่จิตโดยผ่านสมอง หรือจิตสั่งการผ่านสมองสร้างสิ่งเร้าส่งออกไป นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณี คือกรณีที่หนึ่งจิตรับรู้จากแหล่งที่มา กรณีที่สองจิตสร้างขึ้นมา กรณีที่จิตรับรู้จากแหล่งที่มา เช่น เห็นรูปแล้วเกิดความพอใจ จากรูปที่เป็นกระแสไฟฟ้าทางเคมีที่ถูกส่งเข้ามาที่สมอง แล้วสมองโดยจิตรับรู้แล้วแปลความหมายเป็นความพอใจ หมายความว่ามีทวิภาคจากกระแสสิ่งเร้าวิ่งเคลื่อนที่แบบเส้นตรงหรือด้วยความเป็นอนุภาคเข้ามาพุ่งชนอนุภาคของจิตซึ่งจะต้องเป็นอนุภาคโปรตอนเท่านั้นจำนวนและน้ำหนักของมวลและความเร็วจะแสดงออกมาทางความรู้สึกรับรู้ของจิตพร้อมการสั่งให้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาทำงาน ตรงกันข้ามถ้าสิ่งเร้าสร้างความไม่พอใจทวิภาคจะเคลื่อนที่วิ่งเข้ามาพุ่งชนด้วยความเป็นคลื่นคือเคลื่อนที่แบบสลับฟันปลาที่มีความปั่นป่วนยุ่งเหยิงซึ่งจะมีความรุนแรงมากกว่าแบบเส้นตรงหรือแบบอนุภาคทำให้เกิดการหลั่งสารแห่งความทุกข์ กรณีที่จิตสร้างขึ้นมาเช่นจิตคิดหรือปรุงแต่งเป็นสังขารขึ้นมาจากความทรงจำเก่าๆหรือความทรงจำในอดีตที่เรียกว่าสัญญาแล้วเกิดความสุขขึ้นมานั่นคือจิตส่งทวิภาคแบบการเคลื่อนที่เป็นแบบเส้นตรงแบบอนุภาคให้วิ่งออกมาให้พุ่งชนทวิภาคในเขตสมองสั่งการหลั่งสารแห่งความสุขในทางตรงกันข้ามถ้าจิตสั่งการสมองด้วยความทุกข์หรือความเครียดทวิภาคที่จิตส่งออกมาจะเป็นคลื่นที่จะเคลื่อนที่แบบสลับฟันปลามีความยุ่งเหยิงและความรุนแรงทำให้สมองสั่งการผลิตสารแห่งความทุกข์หรือสารแห่งความเครียด ทั้งหมดนี้จะมีผลมากหรือน้อยก็ด้วยจำนวนหน่วยของทวิภาคจำนวนความถี่ที่ส่งมาเป็นระยะระยะจำนวนความเร็วที่ส่งจำนวนน้ำหนักหรือค่าของมวลทวิภาคหรือจำนวนหน่วยของทวิภาคที่จะถูกวิ่งเข้ามาพุ่งชนยิ่งถ้ามีทวิภาคที่จะถูกชนมากเท่าไรความแม่นในการถูกชนก็จะยิ่งมากตามด้วยเท่านั้นซึ่งข้อนี้แสดงถึงความตั้งใจหรือเจตนาหรือความสนใจของจิตหรือใดๆซึ่งเป็นสิ่งแสดงถึงผลที่จะเกิดขึ้นตามที่ได้แสดงกล่าวมาแล้วในข้างต้น จำนวนตามกล่าวมานี้คืออะไรจำนวนตามกล่าวนี้คือจำนวนทวิภาคของโปรตอนในนิวเคลียสในอะตอมจิตนั่นเองซึ่งก็คืออุปกิเลสหรือเครื่องดองสันดานหรือกมลสันดานหรืออื่นใดสังเกตให้ดีเวลาที่เรารู้สึกโกรธมีความต่างจากอารมณ์ต่างกันมากน้อยอย่างเห็นได้ชัดเวลาที่เรามีความรู้สึกชอบใจมีความต่างของอารมณ์ต่างกันมากน้อยอย่างเห็นได้ชัดนี่คือคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้อธิบายในทางพุทธศาสตร์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในเชิงประจักษ์พยาน จิตเดินทางออกนอกขอบเขตของร่างกายได้ จึงไม่ต้องสงสัยว่าทวิภาคตามกล่าวมาเหล่านี้จะต้องมีทั้งถูกส่งออกและถูกส่งเข้ามาสู่จิตของมนุษย์ได้ ทั้งในทางที่เป็นมิตรและในทางที่เป็นปฏิปักษ์หรือเป็นศัตรู ที่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะกับมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น แม้กับสรรพสัตว์และแม้กับทุกสรรพสิ่งทั้งที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต เพราะทุกอย่างจัดว่าเป็นพลังงานและสสารเหมือนกันทั้งหมดไม่มีสิ่งใดได้รับการยกเว้น จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเกิดความแปรปรวนของธรรมชาติเกิดขึ้น เหตุส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุหลักก็คือเกิดขึ้นมาจากจิตมนุษย์นั่นเอง มีความจริงที่น่าสังเกตโดยมีนัยยะที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เกิดสภาวะความสั่นสะเทือนทางความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความสุขสุดขีดหรือความทุกข์สุดขีด ความสะท้านของจิตที่ส่งผลถึงร่างกายจะทำให้รู้สึกได้ถึงความอ่อนเพลียลงของร่างกาย สิ่งนี้แสดงว่ากระบวนการสร้างสารแห่งความสุขและสร้างสารแห่งความทุกข์มีการใช้พลังงานไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งโดยปกติที่สมองมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของมวลรวมทั้งร่างกาย แต่กลับใช้พลังงานถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงว่าสมองมีการใช้พลังงานมากที่สุดในบรรดาอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกาย ยิ่งถ้ามีการเกิดสภาวะวิกฤตตามกล่าวมา ก็ยิ่งจะทำให้ต้องใช้พลังงานมากขึ้น สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่ากระบวนการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเป็นเรื่องของพลังงานทั้งนั้น โดยในที่นี้จึงสรุปได้ว่าระบบทุกระบบไม่ใช่แต่ในร่างกายเท่านั้น เป็นกระบวนการเกี่ยวกับการทำงานของพลังงาน ในส่วนเฉพาะที่เกิดกับสมองเป็นการทำลายล้างกันทางพลังงาน หรือเป็นพลังงานกินพลังงาน จึงทำให้เกิดความอ่อนเพลียจากการสูญเสียพลังงาน จากความตามที่ได้แสดงอธิบายมาเป็นลำดับทำให้เข้าใจได้ว่าทุกสรรพสิ่งเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นมาได้ด้วยวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน ในที่นี้รวมถึงการมีวิวัฒนาการของพลังงานจิตด้วย ที่เรียกว่าเป็นอะตอมจิต การทำงานของพลังงานในร่างกายก็ต้องอาศัยกระบวนการเปลี่ยนสารอาหารมาเป็นพลังงานใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย โดยส่วนสมองใช้มากที่สุด กระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการทำลายล้างกันของพลังงาน หรือมีการพลังงานกินพลังงาน ซึ่งสังเกตได้ชัดเจนที่การทำงานของสมอง การทำงานของร่างกายที่เกิดจากการสั่งงานผ่านสมองของจิตได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นที่รวมกับทุกสรรพสิ่งเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เมื่อมาศึกษาการทำงานของจิตผ่านสมองทำให้พบถึงสาเหตุของการเกิดอุปกิเลสหรือการเกิดอุปทาน ซึ่งก็คือความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อรวมถึงความสุขด้วยความยึดมั่นถือมั่นก็ถือว่าเป็นกิเลสด้วยเช่นกัน จากการศึกษาสามารถระบุชี้ชัดลงไปได้ว่าสภาวะของกิเลสต่างๆเกิดขึ้นได้ทุกขณะจิตในทุกเวลาที่เราดำเนินชีวิต โดยกิเลสจะสะสมอยู่ในรูปของพลังงานที่เป็นทวิภาคโปรตอนที่เกิดเพิ่มพูนเพิ่มเติมมาได้จากการที่โปรตอนในนิวเคลียสเหนี่ยวนำหรือดึงดูดหรือถูกผลักออกมาจากแหล่งเดิมให้เข้ามารวมกันกับโปรตอนในนิวเคลียสทำให้ทั้งนิวเคลียสมีมวลหรือมีน้ำหนักด้วยจำนวนโปรตอนตามค่าตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ด้วยจำนวนและน้ำหนักของนิวเคลียสนี้เองที่ทำให้จิตสูญเสียความเป็นอิสระมากมากยิ่งยิ่งขึ้นไป การจะทำให้จิตมีความเป็นอิสระหรือมีความเป็นอมตะหรือเป็นนิรันดร์หรือวิมุตติหรือการหลุดพ้น หรือใดๆนั่นก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้ทวิภาคโปรตอนในนิวเคลียสถูกขจัดออกไปจากอะตอมจิตหรือจิตให้เบาบางลงจนหมดไปในที่สุดตามตัวเลขที่แสดงเปรียบเทียบเชิงตั้งเป็นข้อสมมุติฐานไว้ในตอนต้น การจะศึกษาการเข้าถึงความจริงก็ต้องเข้าใจจุดประสงค์หลักเสียก่อนว่าการศึกษาแล้วลงมือปฏิบัติแล้วท่านจะได้อะไร สิ่งที่ท่านจะต้องสูญเสียไปแล้วไม่สามารถจะกู้กลับคืนมาได้ก็คือท่านจะสูญสิ้นความโลภความโกรธและความหลงมากน้อยตามแต่การเข้าถึงความจริงในแต่ละระดับปณิสัยของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สิ่งที่น่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนับด้วยภพชาติมากมายมหาศาลมาแล้วของท่าน จะเหลือเวลาที่จะดำรงสภาวะอย่างเดิมได้อีกจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆตามความสามารถเข้าถึงความจริงของท่าน หรือบางท่านอาจจะสูญสิ้นหรือหมดโอกาสในการจะได้กลับมาเกิดอีกแล้วตลอดอนันตกาล นี่ก็คือความจริงแบบหนึ่งเหมือนกัน ข้อมูลเชิงประจักษ์ก็หาได้จากความรู้ทางพุทธศาสตร์ที่แสดงความน่าเชื่อถือเอาไว้มากมายที่มีกล่าวถึงการละการวางอย่างนั้นอย่างนั้นได้แล้วจะหมดกิเลสแบบใดๆอย่างใดๆแล้วจะเหลือเวลาหรือโอกาสในการกลับมาเกิดอีกมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้มากด้วยปัญญาก็จะต้องใคร่ครวญครุ่นคิดพินิจพิจารณากันให้ดีๆว่าท่านมีความพร้อมในการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ตามกล่าวมาแล้วหรือไม่ ถ้าท่านตัดสินใจผิดใครจะช่วยท่านได้ไม่มี เพราะท่านเป็นคนสร้างเหตุเหล่านี้ขึ้นมาเอง